วันนี้ฮะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีครับ เข้ามากันยังนะ ทำไมพอเปิดไลฟ์เราแอบง่วง สวัสดีค่ะทุกคน คือหนูซื้อสร้อยมาด้วยน่ารักมาก สวัสดีค่ะ น่ารักมาก นี่นะคะ น่า รักมากแต่ว่ายังไม่ได้ใส่เลย ปกติคือหนูแบบเป็นคนที่แบบไม่ชอบเครื่องประดับสีทอง แต่ว่าอันนี้คือมันน่ารักมากก็เลยซื้อมา เป็นไงบ้างคะทุกคน คือช่วงนี้ก็คือแบบโอ้ งานเยอะมาก แบบ งานเยอะมากแบบ จะว่าไงดีอะ งานมหาลัยก็เยอะ แล้วก็แบบ ออกงานมหาลัยช่วงนี้ก็แบบนั่งทำแบบ final แล้วก็ นั่นแหละประมาณนั้น <laughs> เล็บสวยอะ ขอบคุณนะคะ นี่น่ารักปะ เพิ่งไปทำมา เพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลยทุกคน กรามูมาก ฮัลโหล อ๋อใช่แล้ว ทุกคนเห็นโปสเตอร์หนูยัง น่ารักไหม ธีมโจโจ้นะคะทุกคน คือหนูชั่งใจอยู่นานมากว่าแบบ คือปีนี้จะทำโปสเตอร์เป็นรูปอะไรดี เพราะว่า ปีนี้จะทำโปสเตอร์รูปอะไรดี แบบหนูก็ยังไม่รู้เลย แล้วก็แบบ ก็คือหนูมี2 draft ก็คือเป็นรูป เป็นธีมโจโจ้ แล้วก็อีกอันก็คือเป็นธีม แบบสวยๆ เป็นปกนิตยสารอะไรเงี้ย แต่หนูรู้สึกว่าโจโจ้มันตลกดีทุกคน ก็เลยทำเป็นธีมโจโจ้นะคะ แล้วหนูก็ชอบมาก เล่าที่มาหน่อย ที่มาก็มีแค่นี้เลยทุกคน ก็แค่หนูชอบโจโจ้ แล้วก็แบบก็เลยแบบทำคอนเซปต์หรือว่าถ่าย photo ถ่ายแบบ photo set อะไรเงี้ยให้เป็นธีม เบียวๆหมดเลย แต่หนูคิดว่าเขาไม่น่าเลือกแน่เลยอะ ขอท่าหน่อยค่ะ วันนี้ไม่สวยเลยอะ ไม่เอา ไม่แคบหน้าหนูลงไปได้ไหม วันนี้หนูยมมากเลยอะ คือ ถ้าแบบไลฟ์หน้าๆคือแบบไม่ต้องแคบหน้าหนูลงไปก็ได้เพราะว่าหนูไม่ค่อยชอบหน้าตัวเองเลยอะมันยมมาก คือแบบหน้าหนูยมมากช่วงนี้ คลิปหาเสียงก็เบี้ยว คือหนูอายมากเลยอะคือตอนแรกหนูไม่กล้าแชร์ใช่ป่ะเพราะว่าแบบ มันหนูดูแล้วตลกมากอะคือหนูแบบไม่กล้าดูอีกเลยอะ คือหนูไม่กล้าดูอีกเลยทุกคนคือตอนแรก กะว่าจะแบบไม่แชร์แล้วเพราะว่าแบบมันตลกมากจนแบบไม่อยากดูซ้ำอะคือดูแล้วมันคริชมากคือตลก คือหนูรู้สึกว่าอยากทำแบบทุกอย่างให้มันแบบไปธีมเดียวๆกันไงคะทุกคน โหสแตนมาเลย เธอแซวผมปามี่เหรอ บ้าใครแซว หนูแค่แบบเจอปามี่แบบ คือหนูอะนั่งดูคลิปปามี่ใช่ไหมแล้วก็แบบ นึกได้ว่าพรุ่งนี้แบบทำงานด้วยกันไงหนูก็เลยจดบทไว้เลยว่า คือปามี่อะทำเป็นเสกนกใช่ไหมทุกคนแล้วมันก็พูดว่ามีอย่างหนึ่งที่หนูเสกไม่ได้นั่นก็คืออนาคต เอ็นดูคนไปโหวตให้ปามี่เพราะว่าชีเสกอนาคตไม่ได้นะคะทุกคนต้องเสก ยังอยู่ในงาน พี่ยังอยู่ในงานเหรอคะ วันนี้หนูแบบมาแค่พิธีเปิดเองแต่ว่าพรุ่งนี้รอเจอเลย 2 ทุ่มดึกมากจะมีคนอยู่ด้วยไหมเนี่ย ผู้ชายโอ๊ย หนูปวดหัวทุกคน วันนี้คือหนูมาไลฟ์เพราะว่าหนูรอข้าวอยู่ หนูหิวข้าวมากเลยทุกคน หนูยังไม่ได้ไปกินข้าวเลยเพราะว่าแบบ คือหนู ตอนเช้าก็ได้กินแบบแค่ข้าวเช้าที่แบบหนูซื้อมาก่อนแบบไปงานแล้วก็พอทำงานเสร็จก็แบบไปทำเล็บ แล้วก็เลยยังไม่ได้กินข้าวทุกคน ฮัลโหลกำลังจะหลับอยู่ในห้าง โอ้พี่ วันนี้ไม่ได้ไป J Expo แต่พรุ่งนี้เจอกันก็เจอกันค่ะ รู้เลยนะใครที่มา J Expo นี่กินอะไรคือหนูอยากไปกินหมูกระทะมากแต่ว่า แบบ คือหนูอะอ๋อหนูมีซ้อมต่อด้วยหนูก็เลยจะมาไลฟ์ไม่นานนะคะเพราะว่า2 ทุ่มหนูก็ต้องไปซ้อมแล้วเดี๋ยวไม่ได้กินข้าว ไม่ได้กินข้าวทุกคนหนูหิวข้าวมาก คือแบบเป็นครั้งแรกที่แบบลองต่อเล็บอะทุกคน แล้วคือแบบหนูเป็นคนที่ไม่ชอบฟังแบบเสียงตะไบเล็บอะแล้วพอแบบตะไบเล็บมันสีกับหน้าเล็บก็คือแบบ รู้สึกแบบ ขอความช่วยเหลือตลอดเวลา อย่าลืมกินข้าวข้าวหนูยังไม่มาเลยทุกคน เสียใจมาก คือแบบหิวข้าวมากทุกคน หาอะไรรองท้องก่อนไหม เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เฮ้ย มันขึ้นว่าคนขับกำลังนำคำสั่งซื้อมาส่ง มันมาส่งเลทอะเสียใจ คือหนูจะกินข้าวทันไหม ถ้าซ้อม2 ทุ่ม คือตอนแรก คือแบบหนูอยากกินหมูกระทะมาก ตอนแรกว่าจะโดดซ้อมไปกินหมูกระทะ แต่หนูไม่เคยโดดซ้อมสักครั้งเลยทุกคน ความเป็นเด็กดีในตัวก็เลย มันก็เลยแบบ เถียงไว้ว่าเราจะโดดซ้อมไม่ได้ แต่หนูอยากกินหมูกระทะมากเลยอะ แต่เราจะไม่โดดซ้อมนะคะทุกคน คือหนูไม่เคยโดดซ้อมสักครั้งเลย เป็นเด็กดีมาก อ๋อใช่แล้ววันนี้แบบเจอพี่อุ้มรุ่น2ด้วย คือแบบตกใจมาก นึกว่าชุดพร้อมนอนแต่คือชุดพร้อมซ้อมเหรอ คือปกติหนูใส่ชุดนอนไปซ้อมอะทุกคน คือตอนซ้อมเราต้องใส่ชุดอะไรอะ ในเมื่อเราก็ ซ้อมที่หออะทุกคน คือเราก็แบบตื่นมาแล้วไปซ้อมเลยอะ คือให้หนูใส่ชุดอะไรอะทุกคน หนูใส่ชุดนอนไปทำเล็บด้วยซ้ำ คือหนูใส่ชุดนอนไปทุกที่อะ คืออยากกินหมูกระทะมากแต่หนูกลัวย่างไม่ทัน แล้วร้านปิดตอนที่ซ้อมเสร็จอะ หนูก็เลยคิดว่าจะหาวันไหนไปกินดี แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะไปกินไม่ได้ด้วย เพราะว่าพรุ่งนี้แสดง แล้วร้านก็น่าจะปิดแล้ว แล้ววันจันทร์ วันกว่าหนูจะได้กินคือวันจันทร์เลยอะทุกคน หนูก็เลยคิดว่า หนูก็เลยสั่งร้านอื่นมาแทนทุกคน ใส่เดทไปซ้อม โหทุกคน ชุดที่เต้นง่ายๆนี่ไงชุดนี้ ชุดนี้ไงเต้นง่ายๆ คือสั่งมาไว้ก่อนซ้อมเสร็จค่ะเพราะตอนนี้มันหอมันไม่มีเตาหมูกระทะทุกคน เสียใจ ใครกินหมูกระทะแล้วถ่ายมาอวดหนูจะบล็อก IG ให้หมดเลย มีเตาไฟฟ้าไหม ไม่มี มันมีเตาของหนูแต่ว่ามันย่างหมูกระทะไม่อร่อยอ่ะ หมูกระทะก็ต้องกินกับเตาถ่านดิทุกคน คือหนูเป็นพวกซีเรียสเรื่องของกินมาก คือหนูจะคิดหยุ่มหยิมมากในเรื่องของกิน ก็คือถ้าไม่อร่อยหนูก็จะแบบไม่กินอ่ะ คือหนูมีเตา คือหนูมีหม้อชาบูทุกคน แต่ไม่ได้มีเตาหมูกระทะ ใครอวดชาบูหนูจะบล็อกให้หมดเลย แถมไม่ได้ด้วยซ้ำถูก คืออยากกินหมูกระทะมาก แต่ว่าร้านที่อยากกินมันปิด 5 ทุ่ม เสียใจมาก คือแบบซ้อมเสร็จเรายังไปกินทันอะแต่ว่า แบบ ปกติร้านอาหารก็มักจะแบบปิดครัวก่อนใช่ไหมทุกคน เพราะเขาจะต้องเก็บร้าน หนูอยากกินหมูกระทะ โอ๊ย แต่มองเล็บแล้วก็สวยจัง คือหนูเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลยทุกคนแล้วหนูก็มาไลฟ์ น้ำจิ้มที่ร้านอร่อยเนาะ จริง หนูอยากกินหมูกระทะ แล้วเมื่อไหร่คะหนูจะมาส่งหนูหิวข้าวมากๆเลย เดี๋ยวหนูจะไม่ได้กินข้าวก่อนซ้อมและเป็นลม เสียใจมากทุกคนอ๋อใช่แล้วคือหนูอยากมาไลฟ์ตอนที่แบบ ไอแอร์มันเป็นปุ่งหนูใช่ไหมแต่หนูไม่ว่างเลยสักวันเลย เพราะว่าแบบกว่าจะเลิกก็ประมาณ5 ทุ่มที่แปลว่า ตุยแล้ว ปกติไม่ทำเองบ้างเหรอทำอะไรคะทุกคน ทำกับข้าวโอ้โห ไม่ทำเองเลยค่ะหนูไม่ชอบทำกับข้าวเลย หมูกระทะ MBK ปิด คือทำไมเราต้อง โห พี่ไปกินเลย หนูคงไม่ออกไปแล้ว5 ทุ่มไม่ออกไปไหนทุกคน วันเกิดมาอะไรไหม คิดก่อนนะฮะ คิดก่อนคิดว่าอาจจะอ๋อใช่คิดว่าอาจจะมาไลฟ์วันที่แบบ11แทนเพราะว่า วันที่12เราก็ไปทำงานใช่ปะวันที่12เราก็ไปทำงานแล้ววันที่13หนูก็มีซ้อมด้วย วันที่13หนูก็มีซ้อมด้วยน่าจะแบบไม่มีเวลามาไลฟ์นะคะ ใช่ไม่มีเวลาคิดว่าน่าจะไม่มีเวลามาไลฟ์ก็เลยคิดว่าจะไลฟ์วันที่11แทน เพราะว่า12ก็ 12นั่นแหละ 12ไม่น่าได้มาไลฟ์เพราะว่าหนูคิดว่าหนูจะไปตี้กับเพื่อนด้วย หรืออาจจะไม่เพราะว่าเราก็แบบขี้เกียจไงทำงานเสร็จ ใช่แล้วก็วันที่13ก็ไม่น่ามาได้มาไลฟ์ด้วยเพราะว่ามีซ้อม แล้วก็ตอนเช้าก็น่าจะต้องแบบไปถ่ายรูป ไป ก็เลยคิดว่าจะไม่ได้มาไลฟ์ค่ะ ใช่ใช่ใช่ สีเล็บลายอะไรครับ ลายตึมกราหมู <laughs> ก็เลยคิดว่าจะมาไลฟ์วันเกิดวันที่11แทน <laughs> เพราะว่าไม่งั้นหนูจะแบบไม่มีเวลาฉลองวันเกิดเลย12เป็นวันเลขดีสำหรับหนูแอล โอ้หนูกลัวมากเลยทุกคน ใจจริงหนูรู้สึกว่า หนูอยากอยู่บ้านแต่ว่าไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรทุกคน เจอกันนะคะวันที่12 Do you hope to enter Senbatsu ranking in this year Garena? อืม หนูก็รู้สึก อยากอยู่ในเซมบัสึนะคะ ก็คือตอนคือหนูอะในใบอันดับ GE เขียนอันดับว่า7หรือ12ใช่ไหมคะ ก็แล้วก็ คือหนูก็ลองพูดคุยกับคนอื่นด้วยแหละ แบบลองแบบ มีคุยคุยกับคนอื่นบ้างแล้วแบบบางคนก็พูดว่าอาจจะแบบ คือ อ๋อใช่ บางคนก็แบบเหมือนพูดกับหนูแบบเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็พูดกับหนูว่าเออแบบ อาจจะรอปีหน้าไหมเพราะว่าปีนี้มัน อาจจะแบบ ยากไปหรือว่า แบบ รอแบบครั้งอื่น ปีนี้มันก็ยากจริงๆแหละทุกคนรู้สึกว่าทุกคนก็แบบ เออมันก็แบบเป็นครั้งสุดท้ายของหลายๆคนน่ะ แต่หนูรู้สึกว่าคือ คือหนูรู้สึกว่าแบบถึงความตั้งใจหรือว่าความคาดหมาย ความตั้งใจหรือว่าแบบ จะว่าไงดีอะ ถึง ความตั้งใจหรือว่าอย่างอื่นรู้สึกว่าเราแบบเอามาวัดกับคนอื่นไม่ได้อะ ถึงคนอื่นจะแบบหนูรู้สึก ความรู้สึกของหนูนะคะถึง แบบบางครั้งมันก็อาจจะเป็นแบบครั้งสุดท้ายของคนอื่นหรือว่ามันอาจจะเป็นครั้งแรกของใครๆหนูรู้สึกว่าแบบ ยังไงแบบหนูก็อยากทำให้แบบเต็มที่ที่สุดอะทุกคน ก็รู้สึกว่าแบบไม่อยากยอมแพ้หรือว่าแบบไม่อยากคิดว่าแบบเดี๋ยวครั้งหน้ามันก็จะเป็นของเราคือหนูรู้สึกว่าแบบหนูอยากทำแบบทุกๆครั้งให้เต็มที่อะทุกคน แบบรู้สึกว่าอยากทำให้เต็มที่ รู้สึกว่าแบบ ไม่อยากให้แบบ คือเราแบบไม่ได้อยากรอ ไม่ได้อยากรอแบบให้โอกาสวันที่แบบวันนึงโอกาสของเราจะมาถึงแต่ว่าหนูอยากแบบ ทำให้ทุกๆวันของหนูแบบประสบความสำเร็จ แบบในสิ่งที่ตั้งใจไว้อะ หนูรู้สึกว่าหนูไม่ชอบที่แบบ เวลาคนมาพูดว่า ให้รอหรือว่า อย่าพึ่งเลยหนูรู้สึกว่าแบบ เราก็ไม่ได้ผิดที่แบบ ตอนนี้เราก็อยาก ตอนนี้เราแบบมีความคาดหวังสูงอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ค่ะ เย้ นั่นแหละทุกคน โห แต่ว่าแบบ ทุกครั้งที่มี GE ที่แปลว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ <gasps> โอ้ข้าวมาถึงแล้ว ที่แปลว่าแบบทุกครั้งที่แบบมี GE หนูก็แบบอยากให้ทุกคนกินข้าวให้อิ่มแล้วก็แบบนอนหลับฝันปุ๋ย ได้อย่างสบายใจนะคะหนูไม่อยากให้ทุกคนเครียดมาก คือแต่ว่าหนูก็ไม่รู้จะทำไงดีให้แบบ ความฝันของหนูแล้วก็แบบทำให้ทุกคนแบบมีความสุขไปได้แบบพร้อมๆกันอะ ประมาณนี้นะคะทุกคนหนูขอไปกินข้าวแล้วเพราะว่าหนูเหลือเวลาอีก10 นาทีก่อนหนูจะซ้อมนะคะเพราะฉะนั้นก็บ๊ายบายทุกคน มันกระชับมากแต่อาจจะมาชดเชยให้วันจันทร์ไม่ก็อังคารนะคะเพราะว่า ตอนนี้น่าจะแบบ ต้องรีบแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย หนูขอไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะ ไว้เจอกันใหม่อุ๊ยเจอกันพรุ่งนี้นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะพรุ่งนี้มีงานเปิดตัวบอกเลยว่า รอดูได้เลยค่ะ <laughs> See you tomorrow See you tomorrow บ๊ายบาย.